สวัสดีครับพี่หมี100โลนะครับสวัสดีครับผมมานานาสาระจากพี่หมี100โลนะครับพอดีไม่ค่อยได้ลงสาระอะไรนานเลยนะครับเพื่อนๆมาวันนี้เอาไปอีกสาระนะครับจริงๆเรื่องนี้ผมเคยทำบ่อยมากแล้วก็คนเก่าเนี่ยอาจจะรู้หมดแล้วแต่ว่าอันนี้สำหรับพี่ๆน้าๆมือใหม่แล้วกันนะครับผมที่ยังไม่เคยรู้แล้วก็ต่อจากนี้ไปผมมั่นใจว่าจะเจอแบบนี้หลายคนแน่นอนในกรณีลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับหากชอบคลิปนี้ก็สามารถแชร์แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็ต้องขออนุญาตพูดนี้ก่อนนะครับว่า ผมไม่ได้ตอบ inbox ใครแล้วผมตอบเฉพาะคนที่สมัครสมาชิกรายปีกับผมมานะครับแล้วก็ผมจะให้รหัสเขาไปนะครับไม่งั้นแอดมินเขาจะไม่ส่งให้ผมนะครับ สำหรับใครที่ได้รหัสไปแล้วนะครับจะทักมาถามผมแต่ละทีต้องพิมพ์รหัสมาด้วยนะครับเพราะไม่งั้นแอดมินเขาจะไม่ส่งให้ผมนะโอเคนะครับมาเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้นะครับหลายคนนะครับเวลาเราลงรูปภาพลงคลิปลงอะไรไปเราจะโดนระบบลบออกนะครับอัตโนมัติเลยแล้วเราก็จะผิดว่าโปรไฟล์เรามีความเสี่ยงตอนนี้หลายคนก็ตกใจมาเพื่อนๆครับรูปแรกนะครับถ้าตอนนี้นะครับเราลงคลิปไปแล้วระบบแจ้งเตือนมาเหมือนในรูปแรกแบบนี้นะครับ รูปแรกแบบนี้เลยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะให้คุณกดเข้าไปดูตามรายละเอียดแบบนี้ตรวจสอบไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่ากดเข้าไปปุ๊บนะครับ ระบบมีการแจ้งเตือนมาว่าคลิปไหนหรือว่าโพสต์ไหนวิดีโอไหนที่มันผิดเราก็ลบออกได้แค่นั้นก็จบเลย แต่ในกรณีแบบนี้นะครับหลายคนโดนแจ้งเตือนแบบนี้กดเข้าไปแล้วนะครับผมจะเป็นรูปที่2รูปที่3แบบนี้ โปรไฟล์คุณมีความเสี่ยงแบบนี้เลยตกใจมากฉันจะไม่สามารถทำอะไรได้แล้วใช่ไหม เพื่อนเห็นไหมครับรูปที่2โปรไฟล์คุณมีความเสี่ยงโดนปิดแบบนั้นแบบนี้หลายคนตกใจว่าเราจะหมดสิทธิ์แล้วใช่ไหมคุณบอกผมตัวอย่างพูดนี้กันนะครับว่า ใจเย็นๆช้าๆไม่ต้องรีบ ให้คุณไปดูรูปที่3รูปที่3ระบบชัดเจนเลยนะครับว่าคุณนั้นโดนปิดเรื่องอะไร นะครับผมอาจจะโดนแค่ว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนชื่อเพจได้คุณไม่สามารถโทรในกลุ่มได้ คุณไม่สามารถโพสต์ในกลุ่มได้คุณไม่สามารถทำนู้นทำนี้ได้แค่นั้น แต่นะครับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเลื่อนลงมาด้านล่างเห็นไหมที่ผมขีดไว้ตรงการสร้างรายได้ ไม่ว่ากรณีระบบจะแจ้งเตือนมาในลักษณะไหน ลบรูปภาพออกไปแล้วลบอะไรออกไปแล้วก็แล้วแต่ถ้ามันโดนเรื่องลิขสิทธิ์นะ ลบรูปภาพออกไปแล้วนะครับผมอาจจะโดนแค่มาตรฐานชุมชนหรือว่าเรานั้น ไปลงโพสต์ในกลุ่มแล้วแอดมินขอแจ้งรายงานมา เราก็จะไม่สามารถโพสต์ในกลุ่มได้ไม่สามารถเปลี่ยนชื่อเพจได้ไม่สามารถโทรได้แค่นั้น แต่การสร้างรายได้ของเราที่ผมวงเห็นไหมครับ ยังปกติอยู่ไม่ว่าโปรไฟล์คุณจะแจ้งเตือนมาเหลือง ไม่แนะนำโปรไฟล์โปรไฟล์คุณมีสิทธิ์เสี่ยงมีสุ่มเสี่ยงเราจะไม่แนะนำโปรไฟล์นี้ให้กับใครให้คุณมาดูรูปที่3เป็นหลัก รูปที่3เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงการสร้างรายได้มีสิทธิ์สร้างรายได้กำลังสร้างรายได้อยู่ แบบนี้ทุกอย่างคือปกติทุกอย่างเลย แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับว่าเฮ้ยถ้าระบบเนี่ยเขาไม่แนะนำโปรไฟล์ให้เราเลยเขาจะไม่แนะนำเรานะเขาจะลดการมองเห็นเราหรือเปล่าไม่ต้องสนใจให้โฟกัสแค่ตรงการสร้างรายได้เป็นหลักของเราก็พอแค่นั้น เราไม่ได้ถูกปิดการสร้างรายได้ ส่วนการแจ้งเตือนเหลืองหรือว่าแดงโปรไฟล์คุณมีความเสี่ยงพวกนี้มันจะอยู่กับเราอีกนานก็ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องมีซีเรียสไม่ต้องวิตกกังวล ไม่ต้องไปให้คนนั้นคนนี้แก้ แค่คุณลงคลิปตามปกติของคุณก็พอ ขอแค่อย่างเดียวตอนนี้เวอร์ชันล่าสุดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่โดนปิดการสร้างรายได้แบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจ จะให้แจ้งเตือนอะไรมาก็แล้วแต่เข้าใจไหมครับ หลักการหลักๆมีอยู่แค่นี้ ง่ายๆ ไม่ต้องวีซีเรียสแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าโปรไฟล์ไม่แนะนำนะครับ โอเคนะครับผม